คุณผู้ชมช่วงนี้นะคะควรจะพาคุณผู้ชมไปพบกับวงดนตรีน้องใหม่ ที่ตอนนี้เขามีซิงเกิลแรกออกมาแล้วด้วยนะคะแหมวันนี้อยู่ท่ามกลางบรรยากาศสบายๆด้วยที่ร้านยูโซซูชิบาร์แอนด์บิสโตรแห่งนี้นั่นเองค่ะแหมแต่ว่าวงนี้จะเด็ดแค่ไหนนะคะ ตามเฟิร์นไปกันเลยดีกว่าค่ะ
I feel it by my side, it's been there for a while now. It could make things better. There's still something out there that we never talk about. It could make my life easier. Make my life easier.
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่กับวงดนตรีที่ชื่อว่า Straight Fuzz กันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหก่อนอื่นแนะนำตัวกันซะหน่อยได้ไหมคะว่าใครเป็นใครกันบ้าง เพราะว่าจริงๆรู้มาว่าวงนี้มีสมาชิกด้วยกัน 4 คน แต่ว่า 1 คนไม่ได้มากับเราในวันนี้ใช่ไหมคะ
ติดธุระด่วน
ติดภารกิจครับ
<laughs> งั้นแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าว่า คนแรกนักร้องนำชื่ออะไรคะ
ครับผมชื่อปินครับผมเป็นนักร้องนำครับ
ครับผมนัดเล่นกีตาร์ครับ
ค่ะคนที่สอง เล่นกีตาร์ค่ะ
เชนกองครับ
กอง ทีนี้อยากถามนิดนึงว่าเป็นยังไงมายังไง แล้วมารวมตัวกันได้ยังไงคะสำหรับ 4 คนสมาชิกของวงเรา
ก็ เริ่มจากพี่นัทนะครับผมพี่นัทก็คือ
ค่ะ
พวกเราเป็นนักดนตรีกันอาชีพกันอยู่แล้วจริงๆก็อยากจะชวนมาทำในแนวเพลงที่เราต้องการอยากจะให้เป็นก็คือเชิญมาแบบ
อืม ค่ะ
ทำฝันดีกว่า
ครับมีความชอบใน
อืม
มุมคล้ายๆกันรสนิยมดนตรี
รสนิยมดนตรีคล้ายๆกัน
อะไรอย่างเงี้ย
แนวดนตรีของเรานี่เขาเรียกว่าแนวอะไรคะในวงของที่เรียกว่า Straight Fuzz ที่แสดงถึงความเป็นตัวตนว่ามันคือ Straight Fuzz จริงๆอืม
ก็คือป๊อปนะครับแต่ว่าอาจจะมี sound มีเสียงสังเคราะห์อะไรใส่เข้าไปในเพลงให้ดูทันสมัยขึ้นเป็นป๊อปสมัยใหม่ขึ้น
อื ม
ก็เป็นเรียกว่าเป็นป๊อปร่วมสมัย
<laughs> ร่วมสมัยใช่ไหม
ถามดีกว่าว่าความที่คล้ายคลึงกันที่ทำให้ทั้ง 4 คนเนี่ยมารวมตัวกัน ก็คือความชอบในแนวดนตรีที่คล้ายๆกันถูกไหมคะ
ครับ
ครับผม
แล้วมารวมตัวกันได้ยังไงแต่ละคนทำงานอาชีพเดียวกันหรือเปล่า
เป็นนักดนตรีกันอยู่แล้วทุกๆคนนะครับผมก็
เป็นนักดนตรีกันอยู่แล้วเล่นประจำหรือว่าเล่นที่ไหน
เล่นประจำครับก็หลายๆที่ก็อยู่ กันคนละวงเลยแต่
ค่ะ
ครับ
ว่า <laughs> แต่
<laughs> คนละวงแต่ว่าอยู่ดีก็โคจรมาเจอกัน
เชนกับปินเนี่ยก็คือเล่นอยู่ด้วยกัน
อืม
ก็คือพี่นัทกับปินก็เป็นรู้จักกันมา
ค่ะ
นานมากแล้วแล้วก็ ถือว่าชวนกันมาทำแล้วก็รวบรวมสมาชิกกันเข้ามา
นานยังคะเนี่ยที่ชวนกันมาทำ
ก็เป็นปีนะครับ
โปรเจกต์นี้เป็นประมาณปีหนึ่งครับ
เป็นปีแล้ว
ครับผม
ก็คือผมกับออฟเล่นอยู่ด้วยกันก็เล่น backup เล่นอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันมา
ครับ
แล้วก็เลยมารวมตัวกันเป็นวงดนตรี
เป็นไซปัสนะครับ
ค่ะ แล้วอยู่ดีแล้วใครเป็นคนทำหน้าที่อะไรบ้างในวง อย่างเช่นของการแต่งเพลงเรื่องของการเป็นโปรดิวเซอร์เอง
ก็อย่าง เพลงเธอนะครับผมก็เริ่มจากปินเป็นคนที่เขียนเนื้อเพลงขึ้นมา แล้วก็ทางด้าน part ดนตรีก็เป็นพี่นัทแล้วก็มี
ค่ะ
คุณปีอีกคนหนึ่งครับผมนะฮะเป็นมือคีย์บอร์ด
อืมค่ะ เป็นมือคีย์บอร์ด
นะครับก็ช่วยกันทุกๆคนช่วยกันแบบขัดเกลาเพลงนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถามถึงเรื่องของเขาเรียกว่าผลตอบรับนิดนึงว่าหลังจากที่ซิงเกิลแรกเนี่ยถูกปล่อยออกไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะเริ่มมีแฟนๆแบบรู้จักบ้างหรือยังว่า Straight Fuzz เนี่ยเอ๊ะเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง
ก็มีนะครับหลังจากแบบได้ปล่อยตามคลื่นวิทยุอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีคนเข้ามาในเพจเราที่แบบมา
มีแฟนมาถามไหมคะ อืม
ถามมา ดู MV เราใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็มีคนเอาไปแชร์เยอะอยู่เหมือนกันครับผม
เพลงเธอนี่อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดเพลงคำว่าเธอขึ้นมาความหมายของเพลงนี้หรือว่าแนวเขาเรียกว่าที่ทำให้ความเป็นเธอแล้วแสดงถึงความเป็น Straight Fuzz มันคืออะไร
ครับอย่างเพลงแรก ครับเป็นเธอเลยก็คือ เธออยู่ไหน
อืม
ก็คือเป็นการตามหาใครสักคนสำหรับคนที่ยัง โสดอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะก็ยังตามหาเรื่อยๆ
อันนี้แสดงว่าสะท้อนเขาเรียกว่าบุคลิกแต่ละคนหรือเปล่าที่กำลังตามหาสาวๆใครสักคนหนึ่งมา
<laughs> ถ้าได้เข้าไปดูใน
อืม
MV จะเข้าใจครับว่า
อืม
เดินทั้ง MV เลยครับผมไม่รู้เดินไปไหนเหมือนกัน
อืม MV <laughs> นี่เราก็เป็นคนแบบวางโครงเรื่องเองถ่ายทำแบบคิดแผนการเองเลยหรือเปล่าหรือว่ามีโปรดิวเซอร์เข้ามาช่วย
เป็นมีเป็นทีมพี่ที่เป็นทีม M ที่ทำ MV ให้ ครับเขาก็มาปรึกษากันว่าอยากได้แบบไหนแล้วพี่เขาก็จะ
อืม
create มาให้
อืม
ครับผม
อยากจะรู้แล้วสิคะว่าเพลงเธอนี่เป็นยังไงเพราะว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าก็ยังมีบางกลุ่มเนี่ยที่เริ่มที่จะเข้ามาติดตามหรือว่าอยากจะเป็นแฟนเพลงกับเราแล้ว
ครับ
ขอพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะเราไปฟังกันเลยค่ะเธอกับ Straight Fuzz ค่ะ
มองดูหลายคน จับมือข้างกัน ทำไมฉันดูว่างเปล่า มีเพียงแค่เงา จับมือข้างกาย เฝ้ารอว่าจะมีสักวันที่หัวใจ ได้ใช้ เพื่อรักใคร เธออยู่ไหน แล้วฉันจะต้องไป อีกไกลเท่าไร กว่าจะพบกับคนที่ฝันไว้อยู่ที่ใด ช่วยทำให้ใจ รอมาแสนนาน ใครจะเข้ามา เติมใจที่ยังว่างเปล่า มันคือเรื่องจริง หรือแค่นิทาน คอยปลอบใจคนเหงา ว่ามีใคร สั่งไว้เพื่อแค่เรา เขาอยู่ไหน แล้วฉันจะต้องไป อีกไกลเท่าไร กว่าจะพบกับคนที่ฝันไว้อยู่ที่ใด ช่วยทำให้ใจ ของฉัน คนนี้ ให้ได้พบกับใครสักที โปรดดาว บอกทาง ให้ฉัน
ก่อนจะลากันไปอยากให้ Straight Fuzz เองเนี่ยช่วยฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยเพราะว่าเชื่อว่า Straight Fuzz เองก็ถือเป็นวงดนตรีน้องใหม่ที่น่าจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้วัยรุ่นสมัยนี้ด้วยนะ
ครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานกับพวกเรา Straight Fuzz นะครับ ก็ตอนนี้ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 492278 นะครับผมนะฮะกดโทรออกแล้วก็กด
อืม
670 นะฮะแล้วก็
ครับผม
อืม
ใน iTunes นะครับ
อืม
ดีเซอร์
Deezer นะครับ KKBox มีหมด
ครับผม
อืม
ทุกช่องทางนะครับผมนะฮะ
ค่ะแล้วแฟนเพจใน Facebook ล่ะคะ
ก็เป็น Straight Fuzz Band นะครับผมนะฮะ ก็
ก็คือสามารถเข้าไปพูดคุยได้หมดเลยอืม
STRA
ได้ครับผมก็ใน
ค่ะ
Facebook ก็กดไปเลยว่า Straight Fuzz Band สะกดดิ
ครับผม
<laughs>
STRAIGHTFUCCZ นะครับ
โอเคค่ะคุณ
ก็ใน Instagram ก็มีด้วยนะครับ
ใน Instagram ด้วย Instagram ชื่อว่าอะไรคะ
Straight Fuzz เหมือนกันครับ
Straight Fuzz เหมือนกันครับผม
สามารถที่จะคลิกเข้าไปพูดคุยได้เลย
ได้เลยครับผม
ค่ะคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะฝากวงน้องใหม่นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมด้วยนะคะ
แล้วฉันจะต้องไป อีกไกลเท่าไร กว่าจะพบกับคนที่ฝันไว้อยู่ที่ใด ช่วยทำให้ใจ แล้วฉันจะต้องไป อีกไกลเท่าไร